ที่สำคัญไปมากกว่านั้นเขาก็พยายามทำ IO ทุกวิธีทางโอ้ยถ้าล้มก้าวไกลล้มพิธาไปเรียบร้อยเดี๋ยวพรรคเขาจะโตขึ้นโตขึ้นฟูขึ้น ก็เป็นความเชื่อพยายามทำ IO ทำสื่อถ้าเขากลัวแต่สุดท้ายธนาธรให้สัมภาษณ์คุณสุทธิชัย ก็บอกเขากลัวที่สุดเนี่ยเขากลัวในเรื่องของการถูกรัฐประหาร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเกี่ยวข้องกับสสของก้าวไกลฮะที่มาทำการ ด้อยค่าแล้วก็บูลลี่ทหารซึ่งตอนนี้ปรากฏว่าโดนเอาคืน
ผมถามตรงๆ
ฮะ
เอาคุณจิรัฏฐ์ก่อนมีการพูดถึงเรื่องหนีทหารมันเป็นยังไง
ก็ผมก็มีเอกสารหลักฐานชัดเจนครับผมก็ไม่เข้าใจมาจากไหน มัน
โอ้ยเห็นพูดกันเยอะ
คือมันมีการสะพัดมาที่
มีคนเข้าไปสืบมา
แล้วก็มีบางคนอ้างอิง
มีคน
ว่าเขาหนีทหาร
ใช่
มีคนเข้าไปสืบแล้วเจอหลักฐานว่าผมอ่ะมีเหมือนแบบใบเสร็จกับศาลว่ามีความผิดเรื่องนี้ไม่ไปรายงานตัว
อ๋อ
ก็ตอนนั้นผมไม่ไปรายงานตัวผมเลยต้องไปจับใบดำใบแดงไงครับก็ผมก็จ่ายค่าปรับที่ศาลก็ทำถูกต้องแล้วก็มีใบ
คือครั้งแรกไม่ได้ไปแล้วก็ไปรายงานตัว
ไปไม่ทันก็เลยต้องไปจ่ายค่าปรับแล้วก็ไปรายงานตัวเลยก็ไปจับใบดำใบแดงปกติครับผมถึงไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงอะไรครับเทียบกับทุกหน่วยงานในประเทศได้เลยครับตำรวจดีแฟตห้องนึงยังนอน5คน
ไม่ต้องไม่
นี่อยู่คอนโด3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถ1ห้องรับแขก1ห้องครัวริเวอร์วิวสาทร
อันนี้ที่ไหน ฮะ
เขตสาทรครับ950ล้าน
ริเวอร์วิว
28ชั้น
ริเวอร์วิว
ก็ติดแม่น้ำอะครับ
ผมแก้ประเด็นนี้หน่อยนะไม่ได้ไปเข้าข้างทหารเดี๋ยวคนทัวร์ลงลานจอดรถบ้านผมเต็มแล้วตอนนี้ทัวร์ลงเยอะ
ใกล้ๆกับแม่น้ำ
เอาคุณรู้ตัวนะ
ก็เฉยๆครับเพราะว่าก็ทำหน้าที่ต่างกันก็อธิบายพิยุทธ์ไปแล้ว
หมายถึงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์
บ้างก็แน่นอนก็ต้องฟังต่างมุมถูกไหมไม่งั้นคุณก็จะอวยทางอย่างเดียวเหรอ
ทางนี้เขาบอกว่า 18ชั้นใช่ไหม
กองทัพไทย
28 ชั้น
ทำอะไรครับ สร้างเกียรติยศให้ตัวเอง ไม่ต่ำกว่า100ล้านเมื่อวานที่18วันเดียว แล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยทหารเสียสละปกป้องชาติตามตะเข็บชายแดนชีวิตความเป็นอยู่ทหารตะเข็บชายแดนเป็นไงครับ คลิปนี้ต้องเอาให้ บรรดาในพลพวกนี้ดู คือคลิปคุณพลอยไม่ใช่คลิปไม่ดีนะครับเป็นคลิปที่สื่อสารเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของทหารที่อยู่ตามชายแดนเนาะได้ดีมากเลยแหละ แล้วก็ได้เห็นเลยว่าโหนี่เขาอยู่กันอย่างนี้เหรอ เขากินกันอย่างนี้เหรอ คุณพลอยชี้ไปที่ฝั่งตรงข้ามทหารว้าเนี่ยตามรูปตามคลิปนี่นะครับ
ไม่เป็นไร
ฝั่งนู้นเขามีถนน
ฮะ
เชื่อมถึงกันทุกฐาน ใช้เวลา15นาทีเดินจากตีนดอยขึ้นมาถึงจุดเฝ้าสังเกตการณ์
บ้านเรา2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเดินเท้า ถามว่าถ้ามันเกิดปะทะกันขึ้นมาจริงๆอ่ะ คิดว่าใครจะชนะครับ ฝั่งนู้นเขาสามารถเติมกำลังเติมเสบียงเติมยุทโธปกรณ์ได้ภายใน15นาทีของเราต้องรอคนเอาปืนแบก ขึ้นหลังลาหลังล่อ2 ชั่วโมงเดินไป
ยังใช้ลาใช้ล่ออยู่เลยเหรอ
แต่นี่ผมพูดถึงวันที่18ที่ผ่านมานะครับแต่วันที่18ที่ผ่านมาคืนนั้นเลยเนี่ย มาดูภาพนี้สิครับอ่ะ งานเลี้ยง วันกองทัพไทยพี่จะรู้ก็ไป
ผมไป
โอ้โหนี่เทียบกับภาพเมื่อกี้เป็นไงครับเทียบกับ เตาฟืนที่ไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้าเป็นไงครับ แล้วคุณยังจะมาโหนทหารชายแดนอยู่นั่นแหละ ในแก้วเนี่ยครับผมว่าไม่ใช่โอเลี้ยงไม่ใช่เก๊กฮวยอ่ะเพราะมันดึกตอนดึกเดี๋ยวตาค้างพอดี ยังไงมันก็ไวน์กับแชมเปญ พี่ยุทธผมมั่นใจครับแค่ค่าไวน์กับแชมเปญอย่างเดียวเนี่ย ติดโซลาร์เซลล์ให้ ที่จุดสังเกตการณ์ที่นี่ที่ในคลิปน้องพลอยได้ แน่นอน ถ้าค่าจัดงานนะครับเอาค่าจัดงานนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าทำถนนได้ทั้งเขาเลยตลอดตะเข็บชายแดน ที่เชียงรายนั่นเลยแน่
นะในโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็เริ่มพูดถึงสสของฝั่งก้าวไกล นะครับที่ปรากฏว่าอาจจะเป็นคนเดียวกัน ที่เกี่ยวข้อง กับการที่ไม่ได้เป็นทหารไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารหลบหนีทหาร
เคสของคุณจิรัฏฐ์หนีทหารนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เลยครับ ก่อนอื่นต้องเรียนเลยนะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณนวรินทร์เนี่ยได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงเพียงแต่ว่าต้องการที่จะตรวจสอบคุณจิรัฏฐ์ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องถือว่าเป็นการติชมโดยสุจริตนะครับซึ่งในเคสนี้จะเห็นว่าคุณจิรัฏฐ์เนี่ย ในขณะที่เข้าเรียนนะครับเป็นรหัส51ครับแต่เมื่อไปเปรียบเทียบอายุแล้วรหัส51นั้นเนี่ยเขาจะอายุ20ปีซึ่งดูน่าสงสัยว่าจะมีการเข้าศึกษาใหม่หรือไม่เพราะว่าถ้าจะชั้นปีที่1และอายุ20ปีผมว่ามันน่าจะแก่เกินไปแล้วนะครับ
จะลามปามไปตรวจบ้านขององคมนตรี ใจจริงคงอยากตรวจไปบ้านที่สูงกว่านั้นอีกด้วยซ้ำล่ะครับ ประชาชนก็เอื่อมละอา หลายคนก็สาปแช่งบอกว่าให้กรรมตามสนองพวกมันหน่อยเถอะมันจะไปข่มเหงรังแกไม่ไปด่าไปทอคนอื่นอะไรนักหนา ล่าสุดยังไม่ทันขาดคำครับ เริ่มมีข้อมูลหลุดออกมา มีนักข่าวหลายฝ่ายสืบสวนสอบสวน มีประชาชนเริ่มกันขุดคุยครับ คุณจิรัฏฐ์นี่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นคนคนเดียวกับคุณนวรินทร์ทองสุวรรณนะครับ ซึ่งจากข้อมูลประวัติการศึกษา การคัดเลือกทหารการผ่อนผันต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าคุณนวรินทร์เนี่ยเป็นคนที่หนีทหารนะครับ ซึ่งชายไทยทุกคนอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยอายุ 18 19 ก็ต้องไปรายงานตัวไปรับการเกณฑ์ทหารเรียนมหาลัยจบก็ต้องไปคัดเลือกครับ ไม่มีการแบ่งแยกนะครับ ทุกคนต้องไปหมด เพื่อนๆน้องๆหลายคนเป็นคนข้ามเพศเป็น LGBTQ ทุกคนก็ยอมรับกติกานี้ถึงเวลาก็ยืดอกเข้ารับการเกณฑ์ทุกคนครับ ได้รับสิทธิ์ได้รับลดหย่อนอะไรกันก็ว่ากันไป แต่ทุกคนต้องวัดใจครับ โชคดีก็รอดไปโชคร้ายก็ได้รับใช้ชาติ ก็ไม่มีใครว่าถือว่าแฟร์ๆแต่ว่ารายของนายนวรินทร์ทองสุวรรณนี่ ปฏิเสธระบบหนีไปเลย ไม่รับการเกณฑ์ครับ พอไปเช็คข้อมูลอายุข้อมูลรหัสประจำตัวนักศึกษาข้อมูลต่างๆ มีผู้ตั้งข้อสงสัยว่า คุณนวรินทร์กับคุณจิรัตน์เนี่ยใช่คนเดียวกันหรือเปล่า จริงๆก็สืบไม่ยากหรอกครับไปเช็คดูประวัติการเปลี่ยนชื่อไปเช็คดูประวัติที่มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยก็รู้ว่าเป็นคนเดียวกันไหมซึ่งถ้าเป็นนะครับไม่ได้ปรักปรำว่าเป็นหรือเปล่าแต่ถ้าเป็น แปลว่าคุณจิรัตน์ขาดคุณสมบัติในการลงสมัครสสมาตั้งแต่แรกแล้วครับ
นะครับที่พยายามบุกบ้านองคมนตรี นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็มีการอ้างว่าอาจจะเป็นคนเดียวกันนะที่มีการตรวจสอบไปยังศาสดีและ ปรากฏว่าสสคนนี้นะครับอาจจะเกี่ยวข้อง ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนชื่อไปแล้ว นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับการขาดคุณสมบัติ ไม่ได้เป็นสสและต้องมีการคืนเงิน ทั้งหมด ซึ่งตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะเขาแยกกันไม่ค่อยจะออก นะครับระหว่างความเข้าใจและความไม่เข้าใจระหว่าง I.O. กับเรื่องของ PR เรื่องนี้ผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ นะครับเรื่องเรือดำน้ำก็ปรากฏว่า สุทินคลังแสงก็จะมีการเชิญโรม เชิญวิโรจน์นะแล้วก็เชิญคนที่ อยู่ฝั่งเพื่อไทยนะออกมาเป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบนะครับว่าจะดำเนินการเรื่องของเรือดำน้ำได้หรือไม่นะครับจะยกเลิกเรือดำน้ำได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆ เรื่องของเรือดำน้ำตอนนี้จีนก็แสดงท่าทีไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ตอนนี้รัฐบาลเศรษฐาบอกว่าโอ้ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับไปขอนักลงทุนมาลงทุนจนถึงขณะนี้ยังไม่มีประเทศใดตอบรับเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแม้แต่ประเทศเดียว นะครับบอกว่าจะฟรีวีซ่านะครับระหว่างจีนกับไทยจนถึงขณะนี้จีนก็ไม่ทำการยอมรับ หุ้นส่วนจำได้ไหมครับผมเรียนไปแล้วว่าทหารก็เอาคืนแน่ นะครับวันกองทัพไทยเนี่ยไปทำการบูลลี่ทหาร จะให้มีการยกเลิก นะครับ งานวันกองทัพไทยนะครับซึ่งเป็นการแสดงพลังของกองทัพกล่าวหาว่ากองทัพเนี่ย นะมีการสวนสนามมากที่สุดในโลก มากกว่าเกาหลีเหนือด้วยซ้ำไป นะฮะแล้วก็บูลลี่ทหารซึ่งก่อนหน้านั้นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เคยปราศัยนะครับบอกว่าเขาไม่เชื่อหรอกทหารไทยจะไปทำสงครามไม่ชนะ นะประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมเขามุ่งโจมตีทหารเป็นสำคัญ นะครับแต่ผมเรียนแล้วนะเขาเอาคืนแล้วนะทหารเริ่มเอาคืนแล้วนะฮะเดี๋ยวข้อสุดท้ายจะต้องมีการร้องเรียนจะต้องมีการไปชี้ถึงว่า เขาขาดคุณสมบัติหรือไม่ถ้าขาดคุณสมบัติ ก็จำเป็นจะต้อง พ้นจากตำแหน่งพอพ้นจากตำแหน่งเสร็จต้องคืนเงินเดือนเงินดาวทั้งหมดนะอันนี้คือประการที่1นะครับประการที่2ก็คือเรื่องของ I.O. นะครับซึ่งเขาบอกว่าเนี่ย มีการทำสงครามจิตวิทยานะครับหรือความเข้าใจเรื่องจิตวิทยากับเรื่อง PR เนี่ย ไปทำแบบนี้ได้ยังไงไม่พอใจที่ทหารไปทำ I.O. นะซึ่งจริงปัจจุบันสงครามการต่อสู้รูปแบบใหม่เขาไม่ค่อยใช้อาวุธกันละ โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้สงครามจิตวิทยา นะครับโดยใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่เป็นเครื่องมือ นะเขาก็ไม่พอใจพยายามบูลลี่พยายามด้อยค่าทหารจะบุกไปโน่นนี่นั่น นะครับสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะง่ายดีเร่งเครื่องดี นะครับส่วนทำไมเข้ามาเร่งเกมในช่วงเวลานี้ที่เป็นหัวใจสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นธนาธรไม่ว่าจะเป็นของคนของก้าวไกลมาเล่นเกมโจมตีทหารในช่วงเวลานี้ หลักเลยฮะ เพราะสถานการณ์การเมืองกำลังตึงเครียด ประกอบกับช่วงนี้นะฮะที่ขณะที่ผมทำคลิปเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะมีการพิพากษา ทางพรรคก้าวไกล มีการพิพากษานะครับพิธา และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเขาก็พยายามทำ IO ทุกวิถีทางโอ้ยถ้าล้มก้าวไกลล้มพิธาไปเรียบร้อยเดี๋ยวพรรคเขาจะโตขึ้นโตขึ้นฟูขึ้น ก็เป็นความเชื่อพยายามทำ I.O. ทำสื่อถ้าเขากลัวแต่สุดท้ายธนาธรให้สัมภาษณ์คุณสุทธิชัย ก็บอกเขากลัวที่สุดเนี่ยเขากลัวในเรื่องของการถูกรัฐประหารนะครับอยากจะให้ประเทศนี้มีดรีมทีมจากพรรคก้าวไกลเข้ามาถ้าเขาโดนยุบอีกเดี๋ยวเขาจะโตอีกเพราะเหตุการณ์อนาคตใหม่มาก่อนเขาก็โตขึ้น นะเขาเชื่อว่าโตอีกนิดนึงเนี่ยเขาก็ถ้าเกิดโดนทหารเล่นงานโจมตีทหารหรือมีการยึดอำนาจเขาก็จะเติบโต มากขึ้นกว่าเดิมทำให้ช่วงนี้กลยุทธ์ของเขาจะมุ่งโจมตีทหาร เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาสิ่งที่เขาจะเสียผลประโยชน์การโจมตีทหารในเชิงกลยุทธ์เขาเชื่อว่าจะทำให้คะแนนนิยมของเขานั้นดีขึ้นนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดา ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัด